สวัสดีค่ะ สวัสดีกับอ่า เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าเด้อจ้ะ เมื่อนี้ไก่มาเฮ็ดไม้กวาดให้กันเบิ่งอีกเนาะ ก่อนอื่นกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเนาะ เป็นฉายาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ลูกสาวตั้งให้เป็นฉายา กะบ่มีหยังเนาะมื้อใดก็เฮ็ดไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ แม่นผู้ใดสนใจอยากอันเฮ็ดไม้กวาดเป็นอาชีพเสริมกะเบิ่งใน YouTube นี่เด้อจ้ะ เบิ่งแล้วก็อ่า ถ้าคลิปใดมันบ่ชัดบ่นั่นก็เลื่อนผ่านก็ได้เด้อจ้ะเด้อสิคลิปใดที่ว่ามันดูแล้วมันชัดมัน มันพอที่เฮ็ดนำได้เบิ่งได้ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ว่ากันค่ะ แต่ว่าส่วนมากบางคนก็เบิ่งเนาะเบิ่งแล้วก็นำไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะเด้อ ก่อนอื่นก็มา นี่ก่อนเนาะเฮ็ดด้ามก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาติดตามเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็คันว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามไว้เด้อจ้ะเพื่ออีได้เห็นกันง่ายๆเนาะเวลาป้าลงคลิปไปมันก็อีขึ้นหน้าจอของอ่าผู้ที่ติดตามไว้เนาะเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดขายได้อันเฮ็ดอันยังบ่งามก็เอาไว้ใช้ก่อนเนาะตอนแรกๆเนาะพอเราเฮ็ดสวยงามแล้วมีคนซื้อเราก็เฮ็ดขายเนาะก็อีเป็นอาชีพเสริมให้เราได้มีเงินมีมีเงินไว้ใช้จ่ายเนาะในชีวิตประจำวันของผู้มีอายุอย่างอย่างรุ่นเราเนาะ <laughs> บางคนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็ยังเฮ็ดได้อยู่เด้อคันบ่เป็นโรคเป็นโพยบ่เจ็บคันบ่เป็นโรคเป็นภัยอยู่ดีมีแฮงเนาะบ่เจ็บบ่เป็นหยังเราก็มีอันนั้นเนาะเราก็มีกำลังใจเฮ็ดเนาะมีกำลังใจมีกำลังกายเนาะถ้าเบิดกำลังใจก็ยังก็ก็ยังบ่ดี <laughs> ต้องมีกำลังใจ เมื่อใดเมื่อยหลายเมื่อใดบ่มีกำลังใจก็เมื่อยอยู่เนาะ เฮ็ดด้ามแล้วแล้วเราก็มาเฮ็ดกันเนาะ เว้านอกเรื่องไปทั่วแล้วก็ โอ้ยเสียงหยังเนาะ มื้อนี้บ่มี ถุงมืออีกแล้ว บางคนก็ว่าเบิ่งแล้วก็บ่ชัดว่าก่อซั้นใดเริ่มซั้นใดหั้น ก็ก่อให้เบิ่งทุกคลิปแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปใด ที่ว่าเบิ่งชัดๆก็ให้เบิ่งเอาเด้อ ป้าก็สิเฮ็ดไปช้าๆเนาะ เพราะว่า อ่าออเดอร์ของลูกค้าก็เบาไปได้แล้วเนาะ นี่ดึงออกมานี่เนาะ ผู้จำง่ายก็จำง่ายเด้อ <coughs> โอ้ย หน้าหนาวมาแล้วก็สิเป็นหวัดเป็นไอจักหน่อยเนาะ หมุนเอาซะนี้ก็ได้เนาะ สมมุติว่าซะนี้เนาะเป็นวิวแบบนี้ เราก็หมุนเอาเนาะ หมุนเอาอ้อมนี้เนาะแล้วก็มาวางทีเดียวเนาะ คือ ง่ายดีเนาะแล้วก็ไวซ้ำเนาะ บางคนถ้ามีงานอื่นแล้วก็บ่เบิ่งเนาะเพราะว่าเขามีอาชีพแล้ว ผู้บ่มีอาชีพอยากมีอาชีพอยากเฮ็ดเป็นก็เบิ่งไปเนาะ แก้มกุด คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ยัง อยากให้หมู่ให้เพื่อนให้หมู่ ให้อันผู้ที่รู้จักกันเบิ่งนำก็แชร์ไปให้เบิ่งให้อัน เพื่อนๆเบิ่งได้เด้อจ้ะ กดแชร์ตรง ใต้คลิปนี้เด้อจ้ะ กดแชร์มันอีมีบอกว่าแชร์อยู่ดอกจ้ะ แชร์ไปให้หมู่ให้เพื่อนเบิ่งได้เด้อจ้ะ บางคนก็อีได้มีเออเบิ่งแล้วก็โอ้ยเฮ็ดเป็นก็อีได้เฮ็ดนำกันเนาะ พอเฮาเฮ็ดได้เนี่ยเก้าจักอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าได้สิบอันแล้วเฮาก็งอลงเนาะจับเฮากำนี้ไว้แล้วเฮาก็งอลงซั่น งอเข้าลงเนาะ ก็จังมันจังอีงอเนาะ <laughs> คันบ่จับงอลงมันก็อีซื่อไปเนาะ มันบ่งาม แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดอัน ไม้บงเฮาบักมันหั่นให้มันอ่อนๆที่ป้าจักให้เบิ่งนะเนาะ จับเบิ่งให้มันอ่อนๆคันผ้าบ่อ่อนมันก็อีบ่งอเลยจ้ะมันแข็งเนาะ ก็จับงออีกข้างหนึ่งเนาะ จับแบบนี้เด้อจ้ะเด้อเอาหัวโป้มือข้างขวานี่เฮาดันไว้เนาะ อ๋อลงซะนี่เนาะ บางคนนั้นว่าเป็นหยังมันเสียกบ่ติดกันอันเฮ็ดแล้วมันลามมาเลยลามมาเลย เราต้องมันดุนเข้าไปให้มันชิดกันดีๆเนาะ คันถ้ามันบ่ติดกันเราก็จับดุนอย่างนี้เนาะ อืม นับเบิ่งกันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อีกไม่สองหล่น สองสิบแปด เก้าสองสิบแปด จบแล้ว มันนี่เราก็อีเก็บสุดท้ายเนาะ บางคนว่าต้องใส่แหงหลายๆหั้นก็เราก็ใส่แหงก็ยังก็ยังมีแหง <laughs> มีแหงดึงอยู่เนาะ เสียกระมืนไม้กระมืน เว้ย ดึงเสียกนี้นั้นให้ถึงขึ้นทางเถงซะนี่เดี๋ยวจะเด้อ อย่าเอามาทางลุ่มขึ้นมาทางลุ่มคัดกันนะมันผิดเนาะ อันนี้บันสุดท้ายนี้เอาลงข้างล่างได้เนาะ เอาลงมาข้างล่างได้เอาจัง ดึงแน่นๆแล้วเราก็เอาเลี้ยวขึ้นมาเสียบนี่เนาะ มันก็อีมัดกันพอดีเนาะ มัดกันเน้นเลยจ้ะ ตัดออก บงที่เราบักมันก็อีเป็นแบบนี้เนาะ ทำอีกด้าม เมื่อนี้เมื่อนี้กระเบิงกันไปคลิปยาวๆไปเลยเนาะ เฮ็ดคือกันเบิดจ้ะแต่ละอันเนาะ บางคนก็ว่าโอ้ยเบิ่งแต่มุมเดียวบ่เป็นดอกว่าซั่นเราบ่มีคนจับกล้องให้ป้าก็ต้องมีมุมเดียวแบบนี้ <laughs> หาบนตั้งกล้องก็ยาก เมื่อนี้เฮ็ดอันจับเป็นลูกๆไว้หลายเด้เฮ็ดได้สองด้ามเนาะ สองด้ามสามด้ามนั่นเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาเบิ่งคลิปของป้าเด้อจ้ะ เบิ่งแล้วมีประโยชน์แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดได้แล้วก็งามดีเนาะแล้วก็กวาดดี <laughs> เราจับไว้แล้วเราก็เบิ่งแยงเบิ่งเนาะว่าอันใดมันถ้ามันสั้นกว่าหมู่เราก็เอามาจับใส่ตัวนี้ให้มันสั้นกว่าหมู่เราก็ ใส่บ่ได้เนาะของปลายมันอีลุบเนาะ เราต้องหาเอาที่มันใส่ได้มาใส่ แล้วเราก็งอ จับงอซะนี่จ้ะ <laughs> นี่ด้ามใหญ่เด้ด้ามใหญ่กับอีแก้มใหญ่เนาะ เพราะว่าป้าบ่ได้ซอยก่อน แล้วคนแล้วแต่คนอีเฮ็ดเนาะบางคนก็เฮ็ดให้มันแก่น ใหญ่บางคนก็แก่นน้อย แล้วแต่คนมัก แหย่เอาก็ได้เนาะแหย่มันออกมาซะ ถ้าเป็นลายเดียวกัน คือเก่า เสียกมันสั้นแล้วเราก็แหย่เอาได้เนาะ เราบ่ต้องท่า ม้วนก็ได้เนาะถ้ามันม้วนแล้วมันอีกกีด แล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ้ยยังอันเดียว มานั่งเฮ็ดอยู่เบิดมื้อฮะเฮาเมื่อยเฮาก็เซาเนาะเซาเมื่อย <laughs> ได้สี่ด้ามห้าด้ามเซาเมื่อยก็ได้จ้ะ บ่มีให้มาบังคับเฮาเนาะ ดีกว่าเฮาไปเป็นลูกจ้างเขาเนาะเฮ็ดของเฮาเอง ส่วนมันเหลืออยู่เราก็ซอยออก เดี๋ยวส่งอันแล้ว อีกทำอีก มันออกมาจะมีเด็ดจ้ นี่ให้มันเป็นแบบนี้เนาะ ป้าเฮ็ดให้เบิ่งให้ใหม่ให้เบิ่งใหม่ก็ได้จ้ะ นี่เนาะ มันเป็นอยู่แบบนี้เนาะบางคนมาเฮ็ดทางล่างพี่ก็มาเฮ็ดใส่ทางล่างบ่ได้จ้ะบ่แม่นเนาะต้องง่ายขึ้นเนาะ ต้องง่ายที่อันเฮาบักนี้ขึ้นเด้อจ้ะเด้อ นี่มากะสิ โค้งไปเนาะปึ๊บ โค้งปึ๊บนี่ นี่ เอาต้องหญ้าทรายเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ดึง ปึ๊บหมุนปั๊บ แค่ไม้มอยออกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไว้เด้อเบิ่งไว้ ที่ได้เฮ็ด แค่ไม้มีแค่ไม้นะเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วก็มาเฮ็ดเลย เฮ็ดไปพร้อมกับป้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ใครบ่เข้าใจก็โทรมาถามป้าได้เนาะ โทรมาทางแชทป้าหลนคนขยันได้เด้อจ้ะในเพจป้าหลนคนขยันจ้ะ เบิ่งในเพจแล้วก็มาเบิ่งใน YouTube เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ลิ้นเฟซเบิ่งเบิ่งเฟซเป็นละเนาะ ให้ลูกให้หลานเบิ่งให้ก็ได้เด้อจ้ะ เข้าไปในเพจ ที่มีเบอร์โทรติดต่ออยู่หั้นจ้ะ ย่านพี่น้องขี้คร้านเบิ่งเนาะ สำหรับคลิป สุดท้ายนี้ก็ อัน อีสิ้นปีแล้วเนาะ ขอให้อัน เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ ให้อายุยืนยาวจะมีโรคภัยมาเบียงเบียดหรือจะบังเบียดเด้อจ้า ให้อยู่ดีมีแรงให้อายุยืนยาว ให้แข็งแรงคือจังป้านี่เด้อ ป้าก็อีหกสิบแล้วป้าก็ยังแข็งแรงอยู่ อายุเป็นเพียงตัวเลขเด้อจ้าเด้อท้ายนี้ขอ ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิงมาติดตามกันมาโดยมาโดยตลอดเนาะจ้ะเนาะ คลิปยาวแล้วก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดี จงมีความสุขเด้อจ้า บ๊ายบายจ้ะ